ทีมงานของไผ่สีทองบวกน้องมิวกี้
ขอทีมงาน ไผ่สีทองบวกน้องมิวกี้จงโชคดี3 2 1ไป
โอ้ยสาวใหญ่เลย สาวเลย ไปได้บ่
ช่วยเต้า กันครับ ไฟสมัยนี้ ลำดาบก็ได้ว่าแพ้ ไปก่อนเด้อ ไปไทยเขาดีครับ
สาวใหญ่เลย รุนแรง บังต่อไปสราชวงศ์นะครับ ลำดาบรุนแรง ลำดาบรุนแรงเลย
ไปส่องไปครับ ไป รอดออกไหน หลากไปมาจากครับ ในช่องแจ้ง
โอ้พูน
โอ้โล่เลย
พูน มันตามนะครับลงตามแล้ว
รอต้องเป็นใช่ครับอยู่ในช่องแจ้งเหนือลำดับไปครับหลากไปมาตลอดก็ได้ไป105 คะแนน
105 คะแนนนะครับ
ทางงานไผ่สีทองจากท่านดีที่แล้ว
105 คะแนนผ่านไป
ต้องกราบประทานอภัย
อยู่ในฝามันมืดดำๆนะครับ ในฝาแหลก
ต่อไปเอาใจซอยให้มีต่อไปครับ
อยู่กลางฝาแหล่ๆ กำลังลงมาแล้ว
กำลัง ลงมาจากวัดดำ มาหาดำบนขาวที่แก้ม กำลังลอยหาชีวิต200ไม่น้อย
150ผ่านไปแล้วนะครับ ประมาณกลางจอนะครับ แวบๆดำๆแวบๆจุดน้อยๆ
อยู่ในฝ่ามือ
แจ้งเลย
คือขาวเด่นๆขึ้นมาครับหางเฉียดขวาครับ
เดี๋ยวรอเวลาสุดท้ายนะครับ
มาในฝ่าเข้าที่ดำที่เป็นรอยหางเฉียดขวาลงมาอีกรอบ กำลังได้185รอฟังครับ รอฟังเลขสุดท้ายครับ ทางทีมงานไผ่สีทองทำดีที่สุดแล้ว มีภาพมีนาสูไม่
แกปลายไม้สูงแล้วนะครับแกปลายไม้แล้ว
ตามลงมา ตึง210 คะแนน
210 คะแนนนะครับไผ่สีทองลำดับรุ่นแรก